สวัสดีค่ะ ผู้ติดตาม Horaloveres ทุกๆท่าน คลิปนี้แม่หมอจะมาพยากรณ์ดวงชะตาชาวลัคนาราศีพฤษภประจำเดือนกันยายน 2563 นะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนะคะ ที่หมั่นทำบุญอยู่เสมอจะได้รับผลบุญตอบแทนแล้วล่ะค่ะ จะเป็นเดือนที่ชาวพฤษภมีโชคดี มีวาสนา มีผู้ให้การอุปถัมภ์ แม้จะตกทุกข์อยู่ในยามยากก็จะมีผู้ใหญ่อุ้มชู ดุจดั่งมีเทพคุ้มครอง แต่จะมากจะน้อยขึ้นอยู่กับผลบุญที่ได้กระทำมานะคะ เรื่องของบุญเป็นสิ่งที่มีจริง และได้รับผลจริง อยู่ที่ว่าจะได้รับเมื่อไหร่ และมีบุญมากพอที่จะทำให้เรารู้สึกถึงผลบุญนั้นด้วยหรือเปล่า ยิ่งเดือนนี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ 10 กันยายนเป็นต้นไป ดาวพระราหูจะเข้ากุมลักษณ์ชาวลัคนาราศีพฤษภแล้วล่ะค่ะ ยิ่งต้องทำบุญให้มากๆนะคะ ถึงแม้พระราหูณราศีนี้จะให้โทษ แต่ถ้าชาวพฤษภตั้งตนอยู่ในศีลในธรรม มีสติระมัดระวังตัวให้มาก อย่าทำเรื่องผิดกฎหมาย ไม่โลภ ไม่ทำตัวเด่นดังจนออกนอกหน้า ก็จะสามารถใช้ชีวิตได้อย่างมีความสุขค่ะ ไม่มีอะไรต้องกังวลหรือต้องกลัวเลยนะคะ ทุกอย่างมีสองด้านเสมอ ด้านดีของพระราหูณตำแหน่งนี้ จะทำให้คุณเป็นคนเรียบง่าย มีความพอเพียง แต่ก็มีความมุ่งมั่นไม่ท้อถอย คุณจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนอยากเข้าหา อยากเข้ามาทำความรู้จัก ยิ่งถ้าคุณเป็นคนชอบสายมูนะคะ แต่ต้องเป็นสายขาว ก็จะได้รับผลดีมากเลยค่ะ การงานนะคะ เรามาดูการงานชาวพฤษภกัน เดือนนี้อาจจะอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อ พระราหูจะทำให้การเปลี่ยนแปลงเกี่ยวกับการงานของคุณเกิดขึ้นอย่างแน่นอน อาจเกิดการโยกย้ายเดินทาง งานอาจจะมีความวุ่นวาย มีปัญหา มีอุปสรรค ระวังการขัดแย้งกับผู้ใหญ่ ผู้บังคับบัญชา ความอึดอัดที่จะเกิดขึ้นนะคะ ความกดดันไม่ได้รับความยุติธรรม หรือถูกกลั่นแกล้ง ขอให้ระวังเรื่องของการพูดจานะคะ รวมไปถึงการทำงานของบุตร บริวาร หรือลูกน้องในที่ทำงานนะคะ โดยเฉพาะที่เกี่ยวเนื่องกับงานเอกสาร อาจเกิดความผิดพลาดเสียหาย โดยเฉพาะในครึ่งเดือนหลังนะคะ คุณต้องหมั่นระมัดระวังและหมั่นตรวจสอบให้ดีอยู่เสมอ คนที่ทำงานประจำต้องอดทนห้ามลาออกค่ะ เดี๋ยวจะตกงานยาว การเงินนะคะมาดูการเงินกันค่ะ การเงินครึ่งเดือนแรกจัดว่าดีนะคะ คุณอาจจะได้โชคจากบุตรบริวารจากการเสี่ยง หรือมีรายได้เพิ่มจากความคิดริเริ่มในสิ่งใหม่ๆ แต่พอเข้าช่วงท้ายตั้งแต่วันที่ 20 เป็นต้นไปนะคะ จะเริ่มมีรายจ่ายเกิดขึ้น เงินอาจหมุนไปกับการขอโทษค่ะ เงินอาจจะหมดไปกับการหาความสุข ความสุขสนานให้กับตนเอง หรือไม่ก็จ่ายไปเกี่ยวกับการรักษาอาการเจ็บป่วยนะคะ อาจจะเป็นโรคเกี่ยวกับเรื่องของทางช่องปากหรือฟัน อีกสิ่งที่ต้องระวังก็คือต้องระวังเรื่องของเงินสูญหายหรือถูกขโมยด้วยนะคะ ระวังไปอีกสัก1เดือนเลยค่ะ ความรักค่ะ ของคนที่มีครอบครัวแล้วนะคะ ระวังคู่ของคุณจะทำให้เดือดร้อนเสียหายนะคะ ชีวิตคู่อาจจะไม่ค่อยราบรื่นนักในระยะนี้ ต้องระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับคู่ครองของคุณด้วยนะคะ ส่วนคนโสดค่ะ คุณอาจจะได้พบคนที่ถูกใจในกลุ่มของเพื่อนฝูงหรือจากงานสังคมนะคะ การพบปะติดต่อเดินทาง แต่ความรักนะคะอาจจะไม่ค่อยราบรื่นนัก เป็นรักมีปัญหา มีคู่แข่ง ความรักยังไม่ค่อยลงตัวนะคะ อาจจะกลายเป็นรักที่ต้องปกปิดซ่อนเร้น เปิดเผยไม่ได้ อึดอัดหน่อยค่ะ ชาวพฤษภเองนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องของอุบัติเหตุที่เกี่ยวกับรถยนต์ ยวดยานพาหนะและของมีคม โดยเฉพาะในยามค่ำคืนนะคะ ขับรถต้องระวังให้มากๆ สุดท้ายนี้แม่หมอขอให้ชาวพฤษภทุกท่านโชคดีและปลอดภัย ยังไงอย่าลืม3กฎให้แม่หมอเหมือนเดิมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ และกด See First วันนี้แม่หมอคงต้องขอลาไปก่อนแล้วล่ะค่ะ แล้วพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ